ก่อนเดินทางเช้านี้นะครับ เรายังออกไม่ได้นะครับ เพราะต้องรอรถหกล้อนะครับ โอ้ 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 บรรยากาศตอนเช้า ขายดีบ่เมื่อคืน เจ็ดแปดพัน ว่าอีหลีถึงว่าอีหลี เจ็ดแปดพัน
ก็เนี่ย ถ้าผมขายหมดเนี่ยสี่สิบโลได้ประมาณหมื่นนิด
โอ้ แทบช็อกเลยแบบนี้
เปลี่ยน อาชีพบ่ดีบ่
เป็นอาชีพซะเจ้า
เนาะ
แต่สิมาเอามื้อละสี่ห้าร้อยนี่บ่
เออ
ขายได้เจ็ดแปดพันพู้น
ฟังติปก็บ่ได้นำเขา
โอ้ย
มักทอดเนื้อขายบ่ดีบ่ฮึ
เดี๋ยวเด็กเด็กน้อยมาเขาถอดไปเลยเจ้า
เขาเฮ็ดงานอยู่เขาเฮ็ดงานเบิด
อืม โอ้ มิสแกรนด์ไปไหนวันนี้มิสแกรนด์ มิสแกรนด์เข้าโคราชใช่ไหม <coughs> เอาคืออันเฮ็ดอันทรงผมทรงนี้คือสวยแต่
สวยอย่างก็ไม่เห็นทรงผมพ่อ
เดี๋ยวเฮ็ดเฮ็ดมีคุ้มนิดนึง
โอ้อันนี้คุ้มปิดหนาเร่งสีงามไหมพ่อ
เออเออ งาม โอ้ อันนี้ยิ่งสวยเลย
โอ้ ขอบคุณคุณพ่อค่ะ
สวยมากเลยเนี่ย
เงินไหล
อีนี่คือสวยแท้
สวยค่ะ
เออสวยอืม
สวัสดีค่ะ น้องปันค่ะ
ฮะ
น้องปัน
บัตรอะไรคะ
ปั่นหยัง ปั่น
ปัญญาอ่อน
เออบ่ต้องห่วงดอก ของแท้อยู่แล้วล่ะ
บอกกระลูดสิ
เออ รถออกบ่ทันได้อยู่เหลือคันนี้
พ่อจอดรถอยู่ใส่จ้า
ใต้อาคาร
หนูใจนี้หนูไม่ออกมาได้เลย
<coughs> ฮะ ออกบ่ได้แม่นบ่นี่ แจ๋ว
ตรงนี้มันมีไม่มีทางออกหรอออกไม่ได้หรอ
บ่มีบ่มี ครับ เช้าเช้า บรรยากาศยามเช้านี่เห็นบ่นี่
สวัสดีตอนเช้าครับ
Morning
ครับอรุณสวัสดิ์
ไปโลกลากรถคนมากกับบ่บอก
จินรถจอดใส่อ่ะโอ้ กลับบ้านใช่ไหมนี่
วี ไอ พีค่ะ
กลับบ้านใช่ไหมนี่
ค่ะ
โอเค
ไปหานำโชคก่อนค่ะ
เอาไปโรงเรียนบ่มื้อนี่
ไปอยู่จ้ะ เลิกหาโมงแลงพุ่นละพ่อ
เอามันมานำโอ้ยบ่ได้
รถรับส่ง
บ่ได้ บ่ได้พ้อกันคือเก่า
แม่นจ้ะบ่ได้พ้อเพราะว่า
คือฝนสิตกนี่ Morning
Morning ครับ
วุ่นวายขายปลาแดกนะครับตอนเช้า แกไปนำกันบ่ ไปนำพ่อไป ไปนำเฮาไป บ่ เชไปลำชัยภูมิแหม ของอร่อย ขับเหรอ เธอขับเหรอ
ถ้าเลยจากสามสิบ
ไม่ค่ะ
สามสิบสี่ไปเนี่ย จะเป็นอีกวัยหนึ่ง
มีคำหนึ่งจะบอกนะ พากันล้างรถแหน่เด้อ
พ่อ
มิสแกรนด์ยังคือบ่ล้างรถสู
แก ยังไม่มีเวลา
มิสแกรนด์ฝากมิสแกรนด์ด้วยนะครับ ล้างรถหน่อยนะครับ ล้างรถด้วยนะครับมิสแกรนด์
ล้างหน่อยสิ
หรือหรือว่าเอาไว้ให้คนเขียน
ไม่เห็นคนเขียนง่ายมัน
ดูสิ พ่อ
อ๋อ
ปีใหม่พออวยพรเนี่ย
ไปดูมีคนเขียนด้วย
ฮะ
พออวยพรเนี่ย
กูก็ยังไม่ได้เขียนล้างด้วยนะตัว
อีผีบ้าง
อีผีหลอกเลย
อวยพรอีผีหลอก
อีผีหลอกล้างรถด้วย อุ้ยเล่นกีเดี๋ยว
ล้างน้ำมีแกนนะ
เล่นกีตาร์มาเมืองยังมาหอบของพลุงพลังเนาะ
เอ้ย
แฟนนี่สิล่ะค่ะ ปันปันไปใส่มาจาก
นี่แหละเขาว่าอำนาจ อำนาจหืม
ฮะ
อำนาจหืม
อืมบ่แมน
นี่ขู่
เออกันเฮาสี่สิบเฮาสิแต่งกัน
เอา พี่เบนซ์ทำไมไม่เปิดตัวสักทีล่ะ
เปิดตัวไป
ซาร่าไง
อุ้ย
ชอบมาก เห็นซาร่ายางนี่
สลัดเฉพาะมันเขินล่ะมันยังลงมายังได้เขินยังหลังจะบอก
ใจเสีย เอาเขาเขาจีบกันได้ล่ะปั่น
เอาบ่
เออ
โอ้ยแต่เฮาก็โล่งใจแล้วล่ะหมอเอ้ยเพียน เฮาเห็นเพียนเป็นฟังเป็นฝา
เขาบอกเขาชอบแบบอวบ
เออ
เดี๋ยวบีบีเดี๋ยว
ๆบอกเขาบ่มักเนี่ยเขาชอบซาร่าคนเดียว
สลัดดังสิเลยด่าเป็นดัง
เอ อดัก
พอดีหนาหนาวแล้วพ่อ
เดี๋ยว
พอกาใช่แล้วขาวขึ้นเป็นพันบอก
ไปสอบถามซาร่าเลย ไปสัมภาษณ์ซาร่าแฟนพี่เบนซ์เลย
อุ้ย พอดีหนาหนาวแล้วพ่อ
อืม
โอ้ย
เอาสิไปถามต้องไปถามแล้ว
เอาออกมาท่านใดดอก ก็ไปถามเลย เปิดตัวเลยแฟนพี่เบนซ์ไปดู
แต่ว่าซาลานิสัยดีเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเก่งเฮ็ดกับข้าวเก่ง
ไปดูช่องปันปัน
ว่า
เฮ็ดงานก็ดีเด้
อืมอย่าให้มันเมาเท่านั้นล่ะ
เนี่ยก็
อย่าให้มันเมาเท่านั้นล่ะ
เมาก็น่ารัก น่ารักไปที่มือ เออ นี่ถามบอกกันใช่แล้วรู้ดีแฟนเก่าเรา
โอ้
แล้วสิติดต่อให้แล้ว
อุ๊ย
ก็ยังเอิ้นที่รักอยู่นั่นเนี่ยตะกี้
เออ ดีละ
แล้วฟออยู่ตะกี้
ผิดกันเลยเศร้าเว้าเลย
ว่าเป็นหยังความรักมันก็มีมีผิดกันบ้างเรื่องปกติ
เออ บ่เข้าใจกันแหม
บ่เข้าใจกันทะเลาะกันจั่งใดก็ดีกันคือเก่า
รถไฟทางหน้า
ทันได้ไปโอ้ยอยากไปอยากกลับแม่ปานนี้
รถไฟทาง
ออกแบบผู้ใดอีกนะ พี่ป้าย
อ่ะขอบคุณขอบคุณ มันต้องมันต้องผ่านไหนบ้างเนี่ยจะไปเติมน้ำมันเนี่ย
หนูเหลืออีกสองขีดเดี๋ยวกำลังเบิ่งว่าสิไปเติมใส่คือกัน
มันต้องไปเติมลำปลายมาศอะเนาะ
ใช่
มีน้ำปั๊มน้ำมันบ่
เออก็ดีแท้
บ่อ๋อ รถเจ้าบ่คันนี่ เดี๋ยวเขาก็ออก
มื้อนี้มื้อแลงคันว่างก็ได้เพราะว่าบ่ได้เพราะว่าเด็กน้อยมันเที่ยวเขาเที่ยว
อ่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับ เดี๋ยวเดินทางแล้วนะครับผม เจอกันบ้านเข้าชัยภูมิครับ วงสอง วงหนึ่งอยู่ที่บ้านเหลื่อมโคราชนะครับผม คอยออกได้อยู่เนาะนี่เนาะ โอ้ออกบ่ได้วะ เพิ่นท่านนี่เพิ่นสิเลื่อนบ่ใหญ่ <coughs> โอ้คันนี้ก็ เดี๋ยว มาเฮ็ดคลิปเลี้ยวฝากหอดมันจังหน่อยเจ้า เจอกันคลิปหน้าครับพี่น้องครับสวัสดีครับผม สวัสดีครับ